Damage มันไม่ถึงปิดอันแรกไง เนี่ยมันต้องฆ่าตัวนี้ไงสองตัวเนี้ย แล้วถ้าแบบโดนโคอี้หรือแบบมันในเนี้ย ถ้าโดนมันตีแล้วแบบเลือดมันหายไปอ่ะโหแย่เลยเงี้ย ใครมันจะตื่นขึ้นมา ลงไปก่อน อาหลงอาหลงไม่เคยตีเลย ไม่เคยติดเลยนะอาหลงเนี่ย ปล่อยตัวไหนดีวะ โรอี้ ใครมันจะตื่นไม่ต้องตื่น ใช้ซีซียื้อ แล้วไล่ฆ่าตัว ลดเลือด เฮ้ยแช่สวย ลงไปไม่ต้องเล่น ไม่ลง ไม่ลงเหรอ หน้าไปหนึ่งที เมื่อไหร่จะตายนะฮะ ตายเถอะเออ ปล่อยแบบอือหือ คือ แล้วต่อยทีปักปักปักอือหือ จนลดเลือดหายเป็นข้อรอบเป็นแข้ง ใครมันจะมาต่อยอีกนะ ใครอะ อันตรายเหลือเกินแต่ละตัว แพ้ธาตุทั้งนั้น มันจะมาต่อยเรา ลงไปก่อน เอาไอ้นี่ก่อนไอ้ นี่มันยังไม่อันติ แซนเดอร์ อุ้ย มันลด speed เรา อ่าเรียบเลย หายไปหนึ่ง ผมเอาไทอี้เป็นลีดยื้อเลเวนอ่า นั่นเลยครับพอเหลือสี่ตัวแล้วงานหยาบแล้วครับอย่างเงี้ย ถ้ามีแซนเดอร์คงดี <laughs> อยากได้แซนเดอร์ เมื่อไหร่แซนเดอร์จะเข้าสู่อ้อมกอดเรา เอากาเบรียล skill สองก่อน ใช่ผมก็กล่าวว่าเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่กาเบรียลตุยไปแล้ว แป๊ะแป๊ะแป๊ะ ไม่รอดหรอกอันเนี้ยมัน ถ้ามาไม่ครบยาก ชนะยาก เลเวนก็แรงปุยมุย แป๊บๆเลเวนจะได้ตีอีกแล้วไวเกิน เลเวนหายไปไหนแล้ว นี่นาจานาจา นาจาได้ข่าวว่าห้าว เฮ้ยแรงเกิน แรงไปมุ้ย แรงไปมุ้ยล่ะ เออ แรงไปมุ้ยล่ะ ลงไปดิเออ อุ้ย เออ ยังดีที่ลง ถ้าไม่ลงนี่งานยาก ไม่โพแล้วกันไม่โพ เอ พี มันวนมาตอน skill สามกาเบรียลอยู่ เฮ้ยอย่างนี้ แช่เอ้ยได้อยู่ ยิงไปถอยลงไป ถอยออกไป ไปให้สุด อืม ไม่ต้องเล่น เฮ้ยแม่โพจะมาเพราะแม่โพอยู่หลังสุด อืมฮึ ไหนก่อนดี ธรรมดาวนไป ปล่อยมันเสือ สวยมากไอเสืออุ้ย แม่โพไก่นี่จะ skill ว่ะ แต่เราทิ้ง เราทิ้งเลเวนไม่ได้ โหไม่ติดตัน ฟาดลงไปโอ้ไม่ลง จะเลินแหละจะทิ้งเลเวนก็ทิ้งไม่ได้ ต้องปล่อยให้มันแข็ง เอะ ตุยเลย ตุยเลยอย่างเงี้ย ทำไงกันเลเวนดีอะ ปัญหาใหญ่แล้วอย่างเงี้ย ต้องช่วยกันลุมแล้วแหละ แช่ติดเถอะ เฮ้ย มีโอกาสแช่ติด แช่ติดสองมีโอกาสว่ะ
The light of the stars guide you.
เอาแล้ว ต้องได้ลุ้นแล้วแช่ติดอย่างเงี้ย ฟาดลงไปสวย ปล่อยเอ้ย สวยดี นี่ก็สวยดี ลงไปก่อนลงไปก่อน ลงไปลงไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้พี่ได้เกิดเถอะไอ้น้อง เสือมาแล้ว เสี่ยงดวงดีกว่ามั้ง เสี่ยงดวงติดไอ้นี่ดีป่าวะ ไม่เสี่ยงดีกว่า โอ้หมื่นสี่ เบาแท้ ตันไปหนึ่งเฮ้ยติดตันว่ะ นี่มันโชคเข้าข้างเราชัดๆ <laughs> จี จี ยอดเสือได้ต่อยแล้ว ผ่านแล้วจ้า สามห้า
I'm not an undefeated legend for nothing.
มีสี่ตัว ลุ้นซีซีล้วนๆ <laughs> คือแบบโอ้โหผ่านเพราะซีซี ลุ้นจัดๆเลยถ้าแบบถ้าติดคือแบบชนะถ้าไม่ติดคือแพ้ <laughs> โอ้โห ลุ้นจัด